Oh, hello there. So, you the same guy? I'm trying clear what kind of a fella you are. I don't judge you for it. As long as you do what uh -huh. I <laughs> what you do elsewhere, don't bother me or my mistress one shot. But, good, bad, or indifferent, you gotta make yourself <laughs> <laughs> a bit. This is Samson Finch. Hehehehe. <laughs> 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 Hehehehe. <Here's laughs> like it's a bone to pick. <laughs> <laughs> <Some> <laughs> <tetesans> <laughs> him wrong. That R2, <laughs> tell him about it. เวลาไปเที is, ่ยวนี่คุณแบงก์ก็เห็นหนึ่งไม่ได้เลยนะครับไอคนเมื่อกี้เมาแน่เลยตาแดงก่ำเลยมึงดูไอหน้าโดนไปหลายหลุมโอ้ดําตัวผิวดาตาแดงก่ำมยเดี๋ยวสังเกตจากการขี่ม้าแล้วกัน <laughs> <Tyler>. <laughs> if I had a group I can trust, I'll do well. So you win. Now I ain't gonna pretend it's not a nasty business. We're robbing robbers that know they're gonna get robbed. Not outlaws, the real robbers. Industrials with deep pockets. And good luck, everyone. But I've heard quite enough for me to join you at the gallows, should things go wrong. How about you ride with me and I explain more about it? It's a nasty plan, but a good one. I see you around, Sure, just try to stay out of too much trouble. I'll see you soon, I'm sure. And if you're lucky to a I'm sure Mr. Jones could help guide you a little. Come with me, friends. Let us try. We're riding out, saddle up. Would he clap? will make ไปหายไปเองด้วยเฮ้ยมาโกมีหนังสัตว์เต็มเลยวะไม่มีทุกคนเลยจ้ังวะไม่มีกูฝากไว้ฝากไว้ใครตัดหน้าคุณครับคุณครับเดอชอระไร ใสเทคนิคเลยนะ <laughs> แจ็คกกนโดรดอ่ะว้าวว่าไม่ใช่เรื่องดีคว <laughs> ามคิดมึงมันพั <laughs> ่วไปไปเราไปเลยเราสองคนพอ <laughs> อยากหยุดเวลานี่ไว <My brother S 1> <laughs> นานเท่าไหร่น่าจะเป็นผู้หญิงนะไอ้บวยตัวมึงอ่ะน่าจะเป็นตัวผู้หญิงมือ <c oughs> <c oughs> เบกเบกเบรกไปหน่อยเบกไหน่อยโอ้ตัดหน้าด้วยเว้ยใครชื่อว่าอะไรวะนะเออชื่ออะไรไม่ทันได้ดูเลยมีคำว่าดอแปลว่าเป็นแปลว่าเป็นผู้หญิงทัวเว้ยใช่ มากไม่ใช่ดออย่างอื่นหรอวจะไม่ดอตุ๊กตาเลือเกินเ n อเกินแต่ถ้าแต่งตัวแนวเนียก็ไม่น่าใช่ผู้ชายหรอกแต่ถ้าแต่งตัวแนวเนี้ยก็ไม่น่าใช่ผู้ชายหรอก And stand back under the bridge. That part of the plan is up to you. Yeah, I thought fire well. Boy, I'm ค <c oughs> ืนคืนคืนแบบ <c oughs> แต่มึงโดโอุย้ยเอาทำไมนะ <c oughs> ใครทำไรอ่ะกูสะดุดแล้วนะโอ้เ <c oughs> มึ่อี้เกียร์ขับเนะ เธอเธออยู่ข้างเราดิไม่ใช่มึงหลวงพี่ไปเลยออกไป <laughs> เข้าจิ้มจังน,นะเว้ยจะไปเล่นเล่นนะเขาหลบว่ะเขาหนีอ่ะเอวิ่งหนี <laughs> กูยิงคนขับก่อนเลยรถไฟจะหยุดยังไงก็ต้องยิงคนขบับไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ผ่าน ใครติงเป็นกูวะกูนี่แหละขึ้นมากั้หมดเนี่ยขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอ้ยเฮ้ยยิยงยมันครับมันได้ขึ้นให้ยงิงติงปะเนี่ยยิงนี่ไม่เห็นตรงเนี้ย น,นั่ไงไม่ผ่านไงล่ะไม่เชื่อกูใช่หรอกดอะไรเนะี่ย D P เช็คพอยต์แล้วกันเช็คพอยต์ไม่ต้องยิงหรอมันจะไม่ยิงมันจริงหรอกีบหญิงไม่ยอมขึ้นเหรอเฮ้ยหภัยเขาเถอะเขาอาจจะเล่นไม่ค่อยเก่งกันหละ ปกติมึงเป็นคนไม่ค่อยให้อะไย่ง่ายๆนะเราอาจจะไม่ค่อยเก่งคนเรามีผิดพลาดกันได้เว้ยมาใครเนี่ยเอ้ยไม่ใช่มาดูเลยอุ้ยเฮ้ย แบงค์ชอบให้อาภัยผู้หญิงไงคือแบบเหมือนเวลาไปเที่ยวพีอาร์อะไรเงี้ยเขาไปโต๊ะอื่นแล้วก็เอไม่เป็นไรมึงให้อภัยเขาเถอะเขาอาจจะเพิ่งมาก็ได้เขาไม่รู้จักเราโอ้ไม่ใช่กูแหละมีแค้มีแข้มส่วนตัวนี่มาแล้วมาแล้วเร่งคนขับก่อนเลย Yeah. ยิงได้ไงเราไอ้บวยก็เรอ่ความขี้เกียจขับรถไวโอ้คลิปนี้จะยาวเป็นพิเศษนะครับขอคล้ยี์บวยเลยครับฝนตกไม่ลงไม่ได้เขาชื่อว่าอะไรวะ นของพวกมึงสปาเขาก็ไลฟ์เหมือนกันเขาบอกโอ้ไอ้พวกเวนนี่ <c oughs> โอ้ไอ้พวกเวนพวกนี้อุ้ยเวนนี่ยังแรงเลยทุกคนยังแรงเลย <c oughs> ออกแนวแรงเลยวัดดอพวกนี้นี่ <c oughs> ใครจะได้เบิดพิษอีกเนี่ยโอ้ มันมืดมันมืดโอ้กูเป็นฝั่งท้่กูออกนะเป็นอีวปีคนนั้นน่ะเฮ้ยไ้กูดิโอ้ยยิงยิงรถับก่อนเลย ยิงปากเลยมั้งนะ่ะตียังไม่ขึ้นเลยยังรอ,งอ,องก่อนรอก่อนรู้สึกจะตายรู้สึกโดนรถไฟเหยียบฮะจะร<ะ>อ,อก่อนแต่ไปอุ้มม,มาเห็นป่ะจะไปอุ้มขึ้นวะยิงโดนรถไฟเหยียดตายโอ้โหแ่อโง่เลยเน้ย

ซ้ายกูซ้ายมึงอีกมีปัญหาอีกอุ๊ยๆๆอุ๊ยไอ้คนขับอ่ะ แ <Net> ต่กนเลยจอยู S <S ่วอยู่ในนี้ฮะต้องให้ถึงมือเฮียอีกแล้ว เอิดโต้วิงจากอีฝั่งเข้าไปเปิดโต้เปิดโต้ดิโอ้คายโยร,ระเบิดโอ้ยโอ้โอยคายโยระเบิดไอ้วิ่งหนีเป็นตัวเงาอ้าวทำไมเป็นตัวเหลืองอ่ะ Ở đường... là... không ở dùng vào khai này à kịp họ tô lượng ờ ờ mới kịp มีม่ขึ้นมะใช่วิ่งยังขึ้นม,มาแล้วขึ้นแล้ว ไม่ใช่สงครามโลกคนละเกมบรมยากาศมันได้ขวาเข้าขวาเข้าดิโอ้ยนีก็ยืนมิ่งเลย

ออกไหม lên mình gọn à nào bọt lên nước đỉnh rồi